สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอครัวคุณภีมนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ วันอาทิตย์จะหาอะไรกลับมาจากจอบลินเลยนะคะ ก็จะมาทำอะไรทานกันนะคะ ว่าวันนี้ก็ได้พรีเมียมแซลมอน smoke มานะคะ ใช่ไหม smoke แซลมอนนะคะนี่ค่ะ fillet ที่แบบว่าเก๋ไก่ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ready to eat นะคะ มาดูกันค่ะว่าพี่ภีมจะทำอะไรนะคะ เมนูนี้ก็จะมี พริกนะคะ มะนาวนะคะ กระเทียมนะคะ ผักชีนะคะ ทุกอย่างจะเป็นสีเขียวนะคะ จะตัดกับสีส้ม แต่ มาดูกันค่ะ เราไม่มีใบมินงานนี้ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เอาพริกขี้หนูนะคะ ใส่ลงไปนะคะ สูตรใครก็สูตรมันนะคะ พิมพ์ก็ใช้นี่เลยค่ะ หักไปอย่างนี้เลยนะคะ ใบ เสร็จ แล้วก็เราก็ต้องมาทำการ นวดนะคะ ปลาแซลมอนมันเป็นแบบรมควันเนาะ มันก็จะ ไม่ค่อยฉ่ำสักเท่าไหร่นะ มันจะไม่ค่อยสดนะคะ เพราะมันแบบรมควันนะคะ เพราะดิฉันหั่นไม่เป็นนะคะ หั่นปลาแซลมอนนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปพี่พิมก็จะใส่น้ำตาลเกลียดสามีช้อนไปจมในนี้นะ มือฉันก็ต้องเป็นดิกนะคะ เกลียดมาก คนทำอะไรไม่เป็นระเบียบแล้วมันเลอะครัวนะนี่ไม่ค่อยชอบนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ค่ะพี่พิมก็จะใช้น้ำปลานะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ สูตรใครก็สูตรมัน ใครจะมีสูตรที่กิ๊บเก๋ยูเรกายังไงก็ตามสบายนะคะ ที่จริงมันก็ต้องเป็นน้ำมะนาวเนาะ ก็บีบลงไปนะคะ แค่ค่ะขอตัวไปบีบแป๊บนึง หงุดหงิดอีกแล้วปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ ก็เทแม่มลงตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ อยากให้สวยงามก็ผักชงผักชี อยากให้มีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นก็หั่นมะเขือเทศอะไรลงไปอย่างนี้นะคะ กินคนละจานค่ะ จบเย็นนี้นะคะ ขอเทลูกเล็กอย่างนี้นะคะ วางลงไปตามมุมนั่นมุมนี่ไม่ต้องซีเรียสกับมันนะคะ ว่าเราจะจัดจานได้สวยเหมือนร้านอาหารหรือเปล่านะคะ ขอให้รสชาติใกล้เคียงก็เป็นพอ เพราะเราจะไม่สามารถไปทำให้เหมือน ของเขาได้นะคะ ตรงนี้ เราอาจจะโดนฟ้องร้องได้ ค่ะ จบค่ะผักชงผักชีโรยหน้าซะจบ เพราะงานนี้คืองานโรยหน้า <laughs> นี่ค่ะง่ายๆ เป็นไงคะน่าทานไหมคะจึงๆเผ็ดๆแซ่บๆ ค่ะสวัสดีค่ะต่อไปเราจะอบหอยแมลงภู่นะคะนี่ค่ะก็หัวหอมนะคะลงไปแช่ก้นไว้เลยค่ะ เพราะเราเหลือน้ำจิ้มจากที่ทำแซลมอนนะคะ ต่อไปนะคะ แป๊บนึงค่ะหายตัวจากตรงนั้นแป๊บนึง ค่ะตรงนี้เราก็ โหระพาลงไปขลุกขลิบข้างก้นนะคะ ฉีกไปอย่างนี้ค่ะเอาแค่ความหอมของมันนะคะ ก็ยังไม่เอาถุงขยะมาใส่ นางจะดูโทรทัศน์หาอะไรกันนะกันหนาก็ไม่รู้ว่าพี่รำคาญนะนางเอาถุงขยะออกให้เสร็จนางก็ไม่เอาถุงขยะมาใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จพี่พิมก็จะใช้เขาเรียกว่าอะไรวะลืมไปเลยเห็นไหมมัวแต่บ่นสามี นี่ค่ะ garlic and salt นะคะตามเคยค่ะ ก็บอกว่าอยากกินอะไรง่ายๆไม่ต้องหนัก เสร็จก็มาช่วยฉันหน่อยสิบางทีก็เหนื่อยนะแล้วก็ใส่ผงอันนี้นะคะ seasoning ไม่ได้บ่นนะคะ บางทีก็ อยากกินเร็วอะค่ะแต่ทำไมจะต้องมาช่วยกันนางบ่นเห็นไหม เสร็จนะคะเราก็ง่ายๆค่ะพี่พิมก็จะคลุกเลยนะคะ ไม่ต้องอบไม่ต้องแอบมาแล้วค่ะนี่ค่ะ หอมเชียว ง่ายๆค่ะวันนี้ <laughs> พอคุณพิมพ์แบบ มันก็เหนื่อยนะคะกลับมาจากบ้านสวนเนาะ โอเคค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ไม่ได้รำคาญไม่อะไรนางวันนี้นะแต่ <laughs> นางจริงๆกับการถ้านางได้นั่งดูโทรทัศน์นะคะอย่าได้ไปแตะต้องหรือว่าไปถามนางให้ช่วยอะไรเลยค่ะ แล้วนางก็บ่นหิวเราก็รีบทำ ก็ไม่เข้าใจนะบางทีนะสามีใครเป็นบ้างคะโดยเฉพาะสามีฝรั่งใครมีผัวฝรั่งบอกมา เป็นบ้างคะกับโทรทัศน์ กับเครื่องกดเราจะไม่พูดภาษาอังกฤษเลยนะคะเพราะเดี๋ยวนางจะรู้ เพราะนางรู้ว่านี่บ่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเจอกัน ค่ะหน้าตาน่าทานไหมคะ แล้วก็หอยแล้วน้ำจิ้มจบข่าวค่ะวันนี้ง่ายๆเบาๆท้องนะคะ มาค่ะแซลมอนลมควันกับ แซลมอนแช่พริกนะฮะ
This is smoked salmon.
น้องสโมก Good ไม่มีเสียงตอบรับ อร่อยค่ะ หอย
Hi, baby. Hello, sweetie.
เลิศหอยแครง
Taking him camping in a limo?
Mm-hmm.
Okay, great. What happened to your swim shop?
Oh, you know, better hours, no time to write.
What about sleeping? Have you been doing any of that lately?
I've said it a thousand times, no lipo on Friday. It's too messy.
เกลือเทศด้วย
Almost. Morning, Jackson. Hi. Bye. Thanks. Guys, have a nice trip. Remember, watch out for bears.
โอเค
Bye, Gordon.
Love you, honey.
Bye. Okay, so
ต้องถามยิ้มแล้วจิกด้วยสายตา
she likes to put these on every night before she goes to sleep. Yes, every girl still wets her bed.
อร่อยค่ะ แซลมอน
Maybe that's something you should know.
หอย ไม่ต้องกินข้าวค่ะ มื้อเย็นนี้เบาๆ ซอฟๆ แล้วก็จิ้ม ให้ดูน้ำจิ้ม
It's nice to hear it. Don't be pushing your life.
Socialcam รอแป๊บนะ เขากำลังซ่อมเซิร์ฟเวอร์ระบบเขาอยู่
Just stay calm and do it as quietly as possible. No
นางล่มนานเหลือเกิน
Google search, Bodega Beach House.
ถ้าไม่รมควันมันก็จะอร่อยเป็นอีกแบบนึงนะมันจะเป็นแบบแซลมอนสดๆใช่ไหม เจิงไหมเจิง
At Supercuts, we pay attention to every detail. The cut, the lines, the finish. So you feel sharp, clean, and ready to go.
หน้าตาคล้ายใช่ไหม คล้ายที่ร้านอาหารไฮโซแห่งหนึ่ง บ๊ายบายค่ะ Love you guys. Have a good Monday.